สวัสดีค่ะ สาวเลยในต่างแดนอังกฤษหรือช่อง Kapiew ร้อยเอ็ด Channel นะคะ พ้อกันตอนแลง ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ แม่บ้านกำลังทำกับข้าวอบอาหารยอดฮิตของบ้าน อาหารที่เฮ็ดง่ายที่สุดอบไก่นะคะ กับข้าวเหนียว เดี๋ยวจะหน่อยสิอุ่นกินวางเที่ยงข้าวเหนียว กินกับอะไรส้มตำเดี๋ยวมากินนำกันนะคะเนาะแม่บ้านสิตำหมากเอ่อ red หมากหยังก็ sweet นะคะอยู่นี่เขาเอิ้นหมาก sweet แต่ว่ามันเอ่อมันบ่แม่นบักฮุ่งแท้นะคะ มันเป็นหมากเป็นหัว หัวมันจั่งซี้นี่ล่ะ อ่า มันสิเป็นรสชาติจืดๆ มันเลยมาใส่แทนบักอันมะละกอได้ตำแครอทก็ได้นะคะตำแครอทจะออกหวานๆจักหน่อย แครอทก็เอามาตำได้เพราะมันก็กรอบ อันนี้ก็ก็กรอบคือกันนะคะ ว่าฝรั่งเขามาเฮ็ดจั่งใดกินอันนี้ เขาสิเอามาต้มนะคะเอามาต้มแล้วมาบด ผสมกับเอ่อ sweet potato กินกับพวก roast จั่งซี้นะหรือสิใส่ยามเขาเฮ็ดเอ่อเอ่อเขาเอิ้นหยังก็ตุ๋นเนื้อตุ๋นจั่งซี้นะ เขาสิใส่ในอาหารยามต้มจั่งซี้คันต้มแล้วมันบ่บ่บดมันก็สิเป็นก้อนของมันอยู่แต่มันสินิ่มอ่าบ่รู้ว่าเขากินดิบคือเฮาบ่นะ แต่ว่าเพื่อนเขาพากินแม่บ้านตอนแรกก็บ่มักนะคะ ตอนแรกก็บ่นี่ดอก เพราะว่ามันมันสิมีกลิ่นของมันแต่ว่าก็บ่ได้กลิ่นฉุนดอกก็คือบักฮุ่งเฮาก็ได้กินมะละกอกินบักฮุ่งกินบักบักฮุ่งอันนี้มันก็มีกลิ่นของมันแต่ก็เป็นกลิ่นคือจั่งหัวอิหยังอยู่ใต้ดินจั่งซี้ล่ะก็ธรรมดาใส่แทนได้เพราะว่าบ่ค่อยได้เข้าไปในเมืองนะคะ ธรรมดาคันอยากกินบักเอ่อมะละกอจั่งซี้ก็เข้าไปในเมืองมันก็สิมีร้านเอเชียร้านจีนร้านแขกจั่งซี้เขาก็สิขายบักหุ่งจั่งซี้นะแม่บ้านบ่ค่อยได้เข้าไปดูแล้วช่วงนี้อ่าเว้าเรื่องเว้าเรื่องโควิดอยู่นี่นะคะ ช่วงนี้ก็คือว่าละคนมันเริ่มติดหลายขึ้นรอบสองของประเทศอังกฤษนะคะอ่า second wave เนาะ second อันนี้ ตอนรอบสองนี่จะเป็นคนหนุ่มติดหลายนะคะ คืออายุยี่สิบ สามสิบจั่งซี้นะสามสิบ สี่สิบเริ่มติดหลายเป็นช่วงวัยทำงาน มันก็ติดเร็วติดหลายเพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากที่เขาล็อกดาวน์มาสามเดือนเขาก็เริ่มเปิดประเทศ หมายถึงว่าเปิดให้คนไปนั่นไปนี่ได้จั่งซี้นะเริ่ม holiday จั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวนี้เขาก็จำกัด ยังมีล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าเป็นล็อกดาวน์บางพื้นที่เป็นล็อกดาวน์บ่ได้บล็อกเบิดดาวน์เบิดประเทศเป็นล็อกดาวน์เป็นบางจังหวัดที่เขาติดกันหลายจั่งซี้นะคืออย่างเบอร์มิงแฮมจั่งซี้ก็สิมีล็อกดาวน์แล้วก็ประมาณว่าสี่ทุ่มเขาบ่ให้เขาให้กลับบ้านจั่งซี้นะเขาบ่ให้ออกไปไสแล้วก็บ่ให้รวมกลุ่มเกินหกคน เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีมาตรการว่าอาจสิผับตามผับตามหยังสิให้ลดระยะเวลาในการออกไปข้างนอกจังซี้นะ แต่ว่าสิให้ปิดคือสิเป็นไปบ่ได้นะคะ เพราะว่าแม่บ้านในความคิดของแม่บ้านนะ เพราะว่าปิดมาหกเดือนบางกิจการเขาก็ล่มเขาก็ปิดกิจการไปหลาย เพราะว่าพิษเศรษฐกิจ เงินจั่งซั้นซี้คนตกงานแล้วก็หลายๆอย่างนะคะโอ้บอกมาปวดหัวปวดหัวกับโรคนี่อ่าตอนนี้ของพ่อบ้านเราก็ยังอยู่บ้านอยู่นะคะพ่อบ้านเราก็อยู่บ้านอยู่แต่วันจันทร์นี่เราสิกลับไปเฮ็ดงานแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็เคลียร์กันหยังนี่ล่ะเราบ่ได้ติดได้หยังแต่ว่าเราก็มี test มีผลตรวจหยังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหน่วยงานเขาก็ให้หยุดสองอาทิตย์กันนะคะกับเพราะว่าเราก็หยุดบ่ออกไปไสอยู่บ้าน ก็มีหน้าที่แม่บ้านก็ไปส่งลูกส่งหยังคือเก่านี่ล่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ วันนี้วันจันทร์แม่บ้านบ่ได้เฮ็ดงานอ่าเฮ็ดอีกที่คือมื้อพรุ่งนี้นะคะมื้ออื่นวันอังคารก็สิเฮ็ดอังคารพุธพฤหัสเฮ็ดสามคืนต่อกัน เพราะว่าเสาร์อาทิตย์สิฮอดนี่แม่บ้านสิฟรีเจ้าของคือว่าก็เพราะว่าเราสิเคลียร์แล้วหาเฮาได้ออกไปนั่นไปนี่นำกันจั่งซี้นะ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะก็โอเคก็เฮ็ดงานสู้ๆกันไปเนาะเอ้ยก็บ่ได้ออกไปไสนะคะแม่บ้านก็ก็ไปทำงานกลับมาไปยามมื้อเช้ามาไปส่งลูก ไปช้อปปิ้งไปซื้อกับข้าวเท่านี้ล่ะค่ะบ่บ่ได้ไปไส <laughs> ในเมืองก็บ่ได้ไป อากาศก็ดีดีนะคะ ช่วงนี้อากาศดี เบิ่งหนังนำ Netflix เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปนะคะก็หาเจ้าของ entertain อันนี้บักเขือเทศนี่ต้นของแม่บ้านนะสะอันหน่วยใหญ่ๆนี่ มันบ่มันบ่แดงมีบ่มีบ่หลายหอยทากมันกินเบิดต้นต้นบักพริกแม่บ้านก็ได้เป็นหมากเป็นหน่วยอยู่แต่อันนี้บักพริกซื้อดอกก็มาอัปเดตนะคะก็ <laughs> ก็โอเคกันอยู่นะคะก็เอาขอบคุณหลายนะคะ ที่ให้กำลังใจที่นี่ก็ทุกคนก็ปลอดภัยก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเนาะล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่าง social distancing ประมาณเมตรหนึ่งตอนนี้เมตรหนึ่งสองเมตรนี่แหละแล้วก็ใส่หน้ากากก็ใส่หน้ากากตลอดนะคะอยู่นี่อยู่นี่โรงเรียนเขาบ่ได้ใส่หน้ากากนะคะ นักเรียนบ่ได้ใส่หน้ากากคือบ้านเฮาเด้คือเมืองไทย จังแม่บ้านจั่งซี้คันไปส่งลูกไปหยังแม่บ้านก็บ่ได้ใส่หน้ากากนะคะ แต่ว่าบ่ได้ไปอยู่ใกล้ผู้อื่นเขาซื่อๆจั่งซี้นะเอ่อแต่ว่าสิใส่หน้ากากคือไปช้อปปิ้งเข้าร้านค้าไปซื้อของนี่ต้องใส่หน้ากากเอ่อแต่ว่า ร้านอาหารนี่ก็หันบ่ได้มีว่าเขาใส่หน้ากากอีหยังนะคะบ่บ่ได้นี่เขาหันได้มีกฎออกมาอยู่ แต่ว่าแม่บ้านเห็นอยู่ไสอยู่เดนมาร์กบ่ที่ยายนางละว่าคันไปร้านอาหารคันนั่งอยู่โต๊ะเจ้าของนี่ถอดหน้ากากออกได้อยู่แต่ว่าคันลุกขึ้นไปเติมนั่นเติมนี่แล้วออกไปสั่งนั่นสั่งนี่ต้องใส่หน้ากากจังซี่นะแต่ว่าอยู่นี่ยังยังบ่นี่อยู่ ยังธรรมดาอยู่ ยังบ่ได้ใส่หน้ากากบ่ได้นี่ เอาจังใดก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกผู้สุขผู้ทุกคนนะคะ แม่บ้านกับหวังว่าปีหน้าคือสิผ่อนสิคลายคือสิดีขึ้น วัคซีนที่เขากำลังคิดค้นนี่ก็ก็ผลออกมาดีอยู่นะคะ ที่เขารายงานในโทรทัศน์นี่แหละแม่บ้านก็เว้าตามที่แม่บ้านฟังในโทรทัศน์ แต่ว่าก็คือสิบ่เป็นสิ้นปีนี้ดอกที่ว่าวัคซีนสิออกมาอาจสิเป็นปีหน้าพุ่นละต้นปีเอ่อเพราะว่ามันทันได้พร้อมจังซี้นะก็แต่ว่าก็ก็ยังมีความหวังเนาะว่าคันมีวัคซีนมีนั่นมีนี่เฮาก็สิสามารถไปใช้ชีวิตคือเก่าได้แบบ แต่ว่าก็ระวังขึ้นอาจสิบ่คือเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังได้มีสังคมมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญแม่บ้านก็อยากกลับไปเมืองไทยเนาะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ ก็ตอนนี้ก็คิดได้อย่างเดียวคือว่าเฮายังโชคดีอยู่เฮายังมี ยังสุขภาพแข็งแรงบ่ได้เจ็บได้ป่วยก็ยังสิได้เห็นหน้ากันอีกอยู่ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ